ราคารายละเอียดสเปคลิงก์นะครับ อ่านใต้คลิปได้เลย ผมให้ราคาเป็นตัวเลขไว้ ให้ลิงก์สั่งซื้อด้วยนะครับ ถ้าชอบกันก็กดเข้าไปอ่านได้เลย มีดเล่มนี้ส่งมาจากร้าน CFF Thailand นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากร้าน CFF Thailand นี่คือ All Trust นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ All Trust นะครับ All Trust หรือว่า All Trust Design by Tony Stemanent นะครับ Senmanent นะครับ Sentmanent นะครับ ผมอ่านชื่อถูกเนาะนะครับ อันนี้เป็นมีดจากค่ายหรือว่ายี่ห้อ CIVIVI นะครับ โดย CFF Thailand เป็นตัวแทนจำหน่าย VE Knife นะครับ WE Knife นะ V Knife แล้วก็ CIVIVI WE Knife กับ civivi Knife เนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ โดย WE จะเป็นเกรดตลาดสูง วัสดุแพง ราคาสูงนะครับงานเทพ ส่วน CIVIVI เนี่ยก็จะเป็นงานเทพเหมือนกัน แต่ว่าวัสดุราคาจะย่อมเยาลงมานะครับ ก็เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องเหมือน ZTCT นะครับ Zero Tolerance กับ Kershaw เป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้หรือว่า Artisan Cutlery กับ CJRB เป็นพี่น้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ Orthrus รหัสรุ่นคือ C20037B-1 นะครับ Black G10 Contoured Handle ด้ามแบบด้าม contour คือด้ามมนๆนะครับ Black Stone Wash Nitro V Blade นะครับ ราคาเดี๋ยวไปอ่านใต้คลิปได้เลย หน้ากล่องเป็นแบบนี้เลย น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นอาวุธเป็น tactical อะไรประมาณนั้นนะครับ มีดเล่มนี้ ตัวมีดมาในซองพลาสติก พร้อมกับซองพกพานะครับ ในนี้มีผ้าเช็ดมีด CIVIVI สติกเกอร์ Alimentum นะครับ ยอดนิยมสติกเกอร์ CIVIVI สารกันชื้นและเอกสาร เงื่อนไขต่างๆ โครงสร้างการประกอบการใช้งานนี่นะครับ มันจะมีอะไรของมันด้วยนะ straight position button position นะครับ karambit position มีดตัวนี้คือปรับองศาของใบได้ด้วย โคตรแปลกเลยนะครับ หน้าตาตอนแรกผมนึกว่าเป็น fixblade ธรรมดานะ เอาออกจากซองก่อนนะครับ เขาบอกว่าระวังนะครับ คมอันตราย ก็ดึงออกนะครับ เป็นซองกระดาษป้องกันคมไปบาดกล่องอีกทีนึง แล้วก็จะมีตัวป้องกันปลายอีกทีนึงก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ ถ้าจะรีวิว เล่มนี้ผมจำเป็นจะต้องเสียบเข้าซองเพื่อให้พี่ๆดูกันนะครับ อาจจะมีรอยขูดขูดขีดๆอยู่บ้างแต่ก็เป็นปกตินะ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ ตัวซองที่ให้มานะครับ ในเซตนี้จะเป็น Kydex นะครับ ซึ่งเป็น thermal plastic ที่ทนต่อการบาดเบียดตำทะลุ มีความแข็งความหนานะครับ และมีความยืดหยุ่นเมื่อโดนความร้อนเกิน 70 องศาเซลเซียส มันจะเริ่มอ่อนตัวนะครับ แต่ในขณะที่ความร้อนเนี่ยเข้าทำปฏิกิริยากับผิวของวัสดุเนี่ย มันจะเกิดความหยุ่นๆเหมือนยางนะครับ เขาก็ใช้เครื่องกดนะครับ ปั๊มเข้าไปกับตัวมีดเนี่ย แล้วพออุณหภูมิลดลงถึงอุณหภูมิปกติ มันก็จะคงตัวแบบนี้นะครับ อ้าอยู่แบบนี้เลย ดัดไปยังไงก็ไปอย่างนั้น โดย Kydex เนี่ยถูกคิดค้นตั้งแต่ปี ช่วง 1960 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วช่วงนั้นก็นำมาผลิตเป็นแผงกั้นห้องโดยสารในอากาศยาน สุดท้ายก็นำมาผลิตเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับทำซองมีดซองปืน ซองดาบ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้บุภายในรถยนต์นะครับ บางยี่ห้อบางรุ่น ซึ่งซองนี้เขาก็จะเย็บมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ อยู่ด้านหลังล้อมมาด้านหน้าเลย แข็งแรงแน่นอนเจาะรูระบายความชื้นตรงปลายออก แล้วก็จะมี rivet eyelet นะครับ เจาะไว้เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ หรือห้อยคอ ส่วนด้านหลังของ Civivi ก็จะเป็น Tek Lock นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ โดยดีไซน์โดย Civivi และผลิตโดย Civivi เลยนะครับ คิดว่าคนดีไซน์น่าจะเป็น Bob Terzuola ไหมไม่แน่ใจนะครับ บีบอย่างนี้นะครับ เรายกขึ้นมา ก็จะมี Terzuola นะครับ น่าจะเป็น Bob Terzuola เป็นคนดีไซน์ไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกัน แต่นี้ Civivi ผลิตเองเลย ตรงนี้ปรับขาของตัวล็อกนะครับ ให้เลื่อนขึ้นลงเพื่อให้กับกระชับกับเข็มขัดได้ แล้วเป็นบานพับ สามารถจะตีลังกาบานพับได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบดาวอย่างนี้ก็สามารถจะตีลังกาด้วยการขันสกรูแล้วตีลังกาบานพับไปอย่างนี้ก็ได้ ตัวซองก็แข็งนะครับ แน่นหนาดี ส่วนการเก็บล็อกก็คือเอามีดนะครับแหย่เข้าไปในตัวซอง แล้วก็ retention หรือว่าตัวล็อกเนี่ยมันก็จะ ล็อกเข้ากับตัวด้ามนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ถูกด้านหรือเปล่านะ ผิดด้านมันก็จะไม่ล็อกนะครับ แบบนี้ใส่ไม่ได้เนาะ ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะแก๊ก แบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะเนี้ย นะครับ เก็บเหมือนเป็นมีดนินจาอะไรประมาณนี้นะครับ ดันออกก็แค่เอา มือนะครับ ดันตรงแรมตรงนี้ตึกแล้วก็ดึงออกแค่นั้นเลยนะครับผม ก็มาเป็นลักษณะนี้ ตัวมิติของมีดนะครับน้ำหนักอะไรจริงๆไปอ่านใต้คลิปอย่างละเอียดก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ผมจะให้ข้อมูลไว้ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่กันแน่ 00 มีดเปล่านะครับ ไม่รวมซองเนาะ139 กรัมนะครับ ก็ปัดขึ้นแล้วกันเป็น 140 กรัมนะครับ ซองด้วยอ่ะ รวมซองด้วย ซองด้วยคือ 216 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะ ไม่ได้หนักมากนะครับ ส่วนขนาดมิติของเขานะครับ น้ำหนักหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น้ำหนักในสเปคเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ มาดูกัน ความยาว overall นะครับ หัวท้ายเลยอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะครับ โดยประมาณเนาะ 20.4 เซนติเมตร โดยประมาณ ใบตั้งแต่กาดจนถึงปลายนะครับ กาดตรงนี้นะครับ เมื่อกางตรงๆนะ อยู่ที่ประมาณ 3.6 นิ้วนะครับ ไม่ถึง 4 นิ้วเนาะ เกิน 3.6 อีก 3.8 3.7 3.8 นิ้วนะครับ ประมาณ 9.6 เซนติเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างยาวอยู่ แล้วก็ด้ามอย่างเดียวเนี่ย ถ้าลองวัดที่กาดจนถึงส้นเลยนะครับ อยู่ที่ 10.3 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 4.4 4.3 นิ้ว 4.4 นิ้วประมาณนั้นนะครับ ก็จัดเป็นมีด Combat Tactical นะครับ ที่ด้ามเล็กกว่าใบยาว ปกติเราจะเห็นมีดที่ด้ามยาวนะ แต่ตัวนี้คือด้ามเขาไม่ได้ยาว เพราะว่าส่วนท้ายของด้ามเนี่ยมันจะเป็นห่วงเหล็กนะครับ เจาะช่องมาแบบนี้ ซึ่งออกแบบมาให้เอานิ้วแหย่เข้าไป แล้วก็ใช้งานเป็นคล้ายๆเป็นมีด karambit อะไรประมาณนั้นนะครับ สันโครงสร้างมีดด้านบนตรงนี้จะตรงนะครับ ตรงมาเลย เรียบๆเลยนะครับ ทำให้เราทราบว่าด้านนี้คือมันคือด้านบน แล้วก็จะมี jimping กันลื่นตรงด้านบนด้วย คือออกแบบมาให้วางนิ้วจับแบบนี้ ใช้เป็นเหมือน dagger หรือเป็นอาวุธนะครับ ไม่ใช่มีดใช้งานทั่วไปแน่ๆนะเล่มนี้ ตัวของทรงเนี่ยก็อาจจะเป็น spear ที่มีการ modify ออกมาเล็กน้อยนะครับ คือปลายมันเหมือนหัวหอกแหลมๆนะครับ บางคนบอกเป็นทันโตะเป็น reverse ทันโตะก็ไม่แปลกนะครับ ส่วนของด้ามข้างในจะเป็น stand off นะครับ ซึ่งจะเป็นชิ้นเดียวกันกับฝาท้าย ไม่ใช่ฝาสิ ไอ้ส้นด้ามมีดนะครับ เป็นรูขนาดใหญ่เลยสามารถจะแย่นิ้วโป้งเข้าไปได้ซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นกาดไปในตัวในกรณีที่จับแล้วใช้เป็นสนับชกแบบนี้ก็ตรงท้ายมันก็จะมีนูนๆแหลมๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ด้ามก็จะเป็น G10 สีดำนะครับ แปะมาทั้งสองฝั่งเลยโดยยึดไว้ด้วยสกรูฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม แล้วก็จะมีแบนๆลงไปเนี่ย น่าจะเป็นการออกแบบมาให้นิ้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถจะรู้ได้ว่าตรงนี้คือตรงกลางด้ามนะครับ วางแบบนี้ด้านบนก็เป็นวางพัก ส่วนของกาดด้านล่างก็มีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เวลาเราจับแล้วนิ้วเราไม่ถลำไปข้างหน้า แล้วตรงนี้ก็มีลายกันลื่น หรือจะจับแบบหงายขึ้นอย่างนี้ก็ยังได้ด้วยเหมือนกัน grinding และการออกแบบใบนะครับ ก็เป็นทรงปลายแหลมเนาะจะเป็น spear ที่ดัดแปลงมา ส่วนของสันมีดนะครับ ด้านบนเลย jimping ตรงนี้จะเป็นทรง recurve นะครับ โค้ง แล้วก็มีความคมนะครับ คมเลยนะอันนี้ตรงนี้นะครับคม ตรงปลายตรงนี้ก็จะตรงแล้วก็คม แล้วปลายก็แหลมนะครับ เป็นทรง spear หัวหอก เป็น dagger เป็นกริชนะครับ แหลมแหลม flat น่าจะเป็น flat ground นะครับ ด้านบน ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น hollow นิดหน่อยนะครับ hollow ผสม flat หรือว่าจะเป็น flat ทั้งคู่ก็ไม่รู้เนาะ ตรงนี้ก็จะออกแบบมาเป็นอุปกรณ์ใช้ตัดนะครับ จิกลงไปในเนื้อวัสดุได้ ส่วนปลายก็เอาไว้แทงนะครับ แหลม นี่ถ้าจับแบบนี้คือปลายก็อยู่ตรงสันตรงกลางมาถึงตรงด้ามพอดี แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็น serrate นะครับ เป็นฟันหยักซึ่งออกแบบมาเพื่อตัดเชือกนะครับ โดยเฉพาะเลย ผมนึกถึงอาวุธนินจาเลยอะไอโฮริโฮรินะครับ มีดโฮริโฮริที่ใช้ขุดดินพรวนดินตัดนู่นตัดนี่ในสวนของญี่ปุ่นนะครับ ที่ฮาซาชิฮันโซใช้ใน Mortal Kombat อะที่มามัดกับเชือกแล้วโยน อารมณ์ประมาณนั้นเลยบางคนบอกนี่เหมือนเป็นเหมือนมีดบินอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่จะมองนะ ผมว่ามันก็ได้ทั้งหมดนะ แต่จริงๆ อันนี้คือเป็นมีด tactical แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็คมแบนเหมือนกัน ส่วนที่น่าสนใจของมีดเล่มนี้นอกจากจะเป็น dagger อาวุธแบบนี้นะครับ ก็ยังมีตัวใบมีดที่ผลิตด้วย Nitro-V นะครับ ซึ่ง Civivi แล้วก็ VE Knife เนี่ย WE Knife เนี่ยเขาจะเขียนตัวหนังสือเล็กมากนะ Nitro-V เป็น stainless steel เกรดสูงนะครับ แล้วก็จะมีการเติมวานาเดียมเข้าไปกับไนโตรเจนทำให้มีการต้านทานการกัดกร่อนการทนสนิมที่ดี แล้วก็มีการทานการเสียดสีที่ดีด้วยนะครับ นี่เป็นโลโก้ของผู้ผลิตมั้ง ดีไซเนอร์นะครับ ก็จะเป็นผิว stonewash สีดำๆด้านๆแบบนี้ ส่วนด้าม contour คือด้ามมันจะโค้งๆนะครับ เห็นไหม ไม่ได้แบนซะทีเดียวนะ เป็น G10 ลายแบบนี้ น่าสนใจมากๆ คือกดปุ่มนี้นะครับ แล้วเราสามารถจะขยับใบลงมาได้ด้วยนะครับ ลงมาได้นิดหนึ่งมันก็จะล็อกเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็คือแบบตรงๆ ไม่มี blade play นะ โยกไม่มีเลยนะครับ กดเลื่อนลงมา องศาหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นมีดที่ปลายกดลงนะครับ ก็จะใช้งานเป็นมีดตัดอย่างนี้ได้แต่มันจะโค้ง อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนที่ถนัดจับ reverse ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วส่วนที่เหลี่ยมของด้ามตรงท้ายนะครับ ตรง pommel ตรงนี้ก็สามารถวางพักนิ้วได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นมีดที่ผมไม่เคยเห็นมีด fixblade ที่ปรับอะไรได้อย่างนี้เลยนะ โคตรเท่นะครับ คมนะครับ คมแล้วก็แหลมเลยนะครับสองฝั่งเลย หน้าตาแบบเอาเรื่องมากนะครับ ทั้งการปรับมีดพับลงรวมถึงเป็นการยืดมีดออกไปนะครับเนี่ยจับอย่างเงี้ยแล้วดัน2 องศาไม่มี blade play เลยนะครับ ไม่มีเลย นี่ก็ไม่มีพอขยับ ปุ่มก็เป็น button lock นะครับ ขยับได้ 2 จังหวะ ไม่ใช่มีดพับนะครับ อันนี้เป็น fixed blade แต่เป็น fixed blade ที่ใบขยับได้ เดี๋ยวบางคนแบบเป็น folder แต่ที่เป็น folder ที่พับลงไม่ได้ ก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ เป็นมีดที่หน้าตาแบบแปลกดีแล้วก็ฟีเจอร์ในการออกแบบก็แปลก แต่คือหลักๆ คือเป็นอาวุธแน่นอนนะครับ อันนี้ใช้เป็นอาวุธเลยเป็น combat tactical เป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ดูรีวิวย้อนหลังมีดนะครับใน playlist Sharp ไม่แน่ต่อไปผมจะอาจจะ create playlist WE9 กับ CIVIVI ไว้ด้วยกันก็ได้นะครับ หรือว่าพวกอะไร tactical อะไรพวกนี้เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.